สบายดีพี่น้องป้องปายเพื่อนทุกคนทุกคนเนาะ พบกับช่อง fathertaae อีกแล้วพี่น้องเลย เออวันนี้พาพี่น้อง มาติดตามรับชม การเฮ็ดทางในบ้านบ้านนนคูนี่แหละเนาะ เมืองชนบุรีพี่น้องสบายดี พี่น้องทางฝั่งลาวและฝั่งไทยต่างประเทศนะพร้อมเนาะ ติดตามรับชมกันไปทางช่อง fathertaae พี่น้องเลย บรรยากาศแดดๆเฮ็ดทาง เอ่อปูไปตรงทางเนาะ เฮ็ดโดยแห้ง ไอ้น้องพี่น้องบ้านเฮานี่แหละ ผมแห้งไอ้น้องยิ่งเฮาก็สวนสวนดินเนาะ สวนดินคือรถไถ มันมีรถนั่นเนาะกระบะเขายาวนี่แหละ ไปเฮ็ดทางต่อ จาก เมื่อก่อนเนาะบ่ได้มาร่วมงานนะเพิ่น ก็ได้เลิกงามยามดี พักเวกพักงานก็มาซอยเฮือแห้งมันเป็นหน่วยเฮ็ดเป็นจุเป็นหน่วย บ้านเฮาก็ได้ประมาณอ่า ร้อยกว่าเมตรนะพี่น้องเอ้ย ยังบ่แห้งจักสิแล้วเนาะ เก็บ ขึ้นก็ อ่าโดยเหือแห้งประชาชนบ้านเฮาแหละเนาะ รวมแห้งร่วมใจกัน ติดตามรับชมกันไปพี่น้องเอ้ย ได้ประมาณร้อยปลายก็เมตรแล้วเนาะ คาดว่าคือสิบ่แล้วดอกปีนี้คอยเฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะเป็นหน่วยเป็นจุ เฮ็ดกันไปเนาะผู้เลือกบ่มากก็ เก็บเงินกันเนาะ ปาดิเจก็ ขับรถไถพี่น้อง เออซอยกันคนละไม้ละมือเนาะ เออต่อต่อสิพุ่นอีกก็ได้เนาะพุ่นก็เนาะ
คอยคอยคือเห็นคน ยืดยืดชอบกันโลเสลอยู่เว้ย
ใส่ สร้างขึ้นเท่าละน้อยแล้วก็แห้ง ประชาชนภายในบ้านเนาะ จัดไปพี่น้องเอ้ย
วิทย์วิทย์ เนี่ยกูสร้างแล้วกูเอาลงหัวเนี่ย
ท้ายจากอะไรจะจับกองจากอะไรจะขับรถไถขึ้นไปจังไหน เบิ่งทางนั้นมันเด้ก็
เด้ครับเด้จับกล่องให้
อ๋ออย่าเฮ็ดเวียกกันนะบ่บ่ยากนำดอก รถอยู่ทึ่งพุ่นเด้ ซ้อนดิน ซ้อนดินบ่เออขับรถไถบ่ ซ้อนดินกับเจ้าหลายมีแต่น้องยิ่งครับพี่น้อง เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเนาะ มันซ้อนดินจะทึ่งพุ่น คนลงมาเอาซั่น ขับรถไถนะพี่น้องยากแน่เนาะ พี่น้องกำลังขับลงมาเนาะ รถไถสามคันพี่น้องซอยกันคนเนาะผู้ชายก็ ขับรถไถเนาะ ใส่เหือแห้งอะไรแหละใส่ ซอยกัน ลงไม้ลงมือเนาะ ท้องมันจะสั้นได้พี่น้องเลย มันมีการสั้นสั่นตะกอไผ่หลายๆนะ ทาง ในอาศัยทางทางกลางเนาะเฮ็ด ไปตรงเนาะ แล้วก็ เดินทางก็ได้ประมาณสามเปอร์เซ็นต์เนาะ เฮ็ดมากครับประมาณสามเดือนแล้วเนาะมันบ่แล้วอาศัยเพื่อแห้งบ้านเฮานี่แหละ น้องบ้านเฮาเนาะ ซอยกันรถใหญ่มันก็บ่มีใส่รถไถและใส่ แต่ละหน่วย ใส่แต่ละหน่วยแต่ละจุเนาะ มาซอยเพื่อแห้งกันเป็นหน่วยเป็นหน่วยมาเนาะ เป็นหน่วยเป็นจุพี่น้องเป็นกลุ่มนะ อ่า ตามความสะดวกเนาะ ขุดดินใช่ ขับรถไถก็สิสั้นๆเลยเนาะ <laughs> ไปขอไผ่พี่น้องเลย มันไม่ผู้ขับมาสั่น ไม่แต่น้องยิ่งเข้ามาสลายกันเนาะ กำลังนั่งพักผ่อนอยู่ นั่งพักผ่อนเนี่ย สลายก็ไม่ได้น้องยิ่งทั้งหมดเนาะ ถ่าย อันสานดินนะพี่น้อง สานดินใช่เนาะ ครับ อาจจะสั้นเนี่ยต้องขอโทษขออภัยหลายๆเลยพี่น้องเนี่ย นะ
ดีไหมล่ะ
อ๋อไลฟ์สดอยู่ พอดีป่ะ
งานคนร้ายนาย งานบรรลุ
<laughs>
น้ำเย็นอยู่น้ำมีเด้อน้ำเย็นเด้อ
มีแต่ผู้สาวทั้งหมด
อันนี้ว่านาทิพย์นี่ เกี่ยวข้องแล้ว
ขอบใจขอบใจ
อ๋อน้ำอะไร นี่ก็นั่นแล้วน้ำอะไรอันนี้เขาจะจองกระดาษ
ออกเครื่องแห้งกันซอยกันคนละไม้คนละมือเนาะ ซอยกันพี่น้องเลย เวลาก็จะเป็นผู้หญิงเนาะสอนเนาะ ใช่ก็ขับรถรถไถแหละ บรรยากาศเสียนอน เฮ็ดทางอยู่บ้านโนนคูเด้อพี่น้อง เมืองชนบุรีเนาะ
ดากมากครบทิมคนกับดากมากครบกันบ่มีคนก็บ่มีดาก
ไปห้วยพอน เอาจูบกันจูบกันกับพวกว่ามันไม่กินกระเทียมว่ะ
สวนมันบ่ได้เข้าเลยดาก
มันบ่มีกินดอกมันยังเศร้าอยู่
ฮะ
ไว้พอน เนี่ยเขาพวกวางแก่ก็มาจูบกันจูบกันว่ะ พวกว่าบ่ได้มันมันกินกระเทียมว่ะ
แต่มันเจ็บแต่อีพ่อนก็บังแม็ก
บ่ว่าจะคืออีเต็มมาเลยเนาะกินมันกระเทียมว่ะ
หอมได้กระเทียมหั่นใด
พากันเฮ็ดทางเนาะ แปลงทางพี่น้อง
ยังละเฮ้ยเนี่ย บ้งคั่นนั่นน่ะ บ่
โอ้ยบางที
กูเลี้ยวใส่ๆกูยันว่าอึ่งน้อย
บ่มาแต่ส่วนพอถืออัน fathertaae เอาอีกแล้ว
เออ เต็มตาอุอยู่
โอ้ยกูบ่มักสวนอันนี้ได้สู้
เมื่อตอนนี้มันบ่
มันบ่ม่วน
บ่ได้
ปักบ่เป็น
ดามันสั้นเนาะมันยากเนาะ
บ่คันปักหินหาถือ เพราะว่ากูบ่แสบเด้คอยได้เลยคอยได้เลย
พัดมึงบีบแค้นให้กูอยู่กับโยกโยกพัดพี่น้องเอ้ยพี่น้อง
แท่งตีนก็ซ้ำมาลำ เฮ็ดทางพี่น้องเฮ็ดทางเนาะ
มึงก็จะยกสูงแล้วมันเข้าปากกูหมดเลย
หน่วยหนึ่งหน่วยสองเฮ็ดทางมาดิฮะ เอาบ่ลาย ไปเอาลายแล้วมันงำกันขนาดซ้ำนี้ก็ยังงำเลยเนาะ
อืม ใคร ใครแน่หัวหน้าก็ได้
ยังงำแหละวะมันบ่มันบ่มีภูเขาโห
เปลี่ยนกันนะผู้เมื่อยก็พักผ่อนไปนำ
เปลี่ยนกันเขา กันเขามาลายแล้วมันสีอะนะดำส่วนสิศึกษากัน
อ่าทั้งม่วนทั้งเมื่อยผสมกัน
มันสิเหลียวไว้พอ
พี่น้องเอ้ย
มันสิแล้วไว้เราต้องพักผ่อนกัน เฮาเมื่อยเฮาก็เปลี่ยนหมู่ ผู้อยากเข้ามาก็สลุสลอนอยู่ เขาบ่ได้เด้สิได้ชวนวะ
นี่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 เอ้าตัวนี้นี่
คือไปอีกบ่
เออ
ดิ้นไม่จะมาได้ขึ้นรถ
ประชาชนภายในบ้านนี่แหละพี่น้องเก็บเงินกันเนาะ
โอ้ยสอนก่อนหมู่ได้ปะนะฮะ เก็บเงินเฮือนละพัน
เออ เพื่อนละพันละได้นี่แหละซอยกันเฮ็ดซ้ำเพื่อแห้งนี่เนาะ
เพื่อนหาแจ้งที่จะว่าข้างหลังจะว่า
เพื่อนห้าแสนกีบ
กีบก็หอยจะพันกีบประเด็นทางได้มาดีเด็ด
พันบาทพันบาท แต่ละห้าแสนกีบ
บาทมันจะใส่เงินบาทก็แล้วนะพ่อ แล้วบ่พ่อก็เก็บใหม่ ตั้งไปแล้วเก็บใหม่เด้อ
ตอนต้นให้ได้ก่อนทีนะลูกว่าใส่นี่ใส่อัดอันนี้
พอน้ำเอฟซีพอแต่แอเด้อ
ใส่ที่
เย็นเย็นๆ
สบายดีพี่น้อง
พี่ทางล่างพี่ ทางล่างไม่เท้ามึงแหละ
ฟ้าฮ้อนอะดิเนาะ
เอออัดไปละคม
บ่ได้ฮอดมันแดง
<laughs>
ไม่ได้ห่อนเด้อวันนี้มันแดด
โอ้ยมันแดดเดี๋ยวฉันวัดกลางคืนก็ฮ้อนคือเก่าเป็นน้ำอากาศนั่นแหละกลางคืนบ่มีตะเวนยังฮ้อน <laughs> ไม่ไล่
นี่ก็ห่อน มีแดดก็ฮ้อน โอ้ยคุณเฒ่าโฮมคอได้เนาะ เอาเขา เอาเขาที่ หวานบ่ ตอนแรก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  เขา บ่ได้ยาก อืม มาแล้วก็งัวเขาไปนอนอยู่ในกลางหน้า วะ
ตอนขับรถไถบางเรื่องในสั้นแห้งต้องขออภัยหลายๆมันบ่มีการสั้นเนาะ โทรศัพท์ เด้เพิ่นไปแล้ว เพิ่นเต็มก้อนมาล่างเต็มก้อนเนาะ จักหน่อยพอเตะจักหน่อยพี่น้อง แล้วท่าแล้ว แล้ว ค่ากองนี้เองแล้วบ่เนี่ย โอ้ยค่าก็มีพี่น้อง
ไม่ได้เข้ากล้องแล้วก็เอ็นรถข้าโลก
รถจนค่ามันนักลายเนาะหินพี่น้อง แกหินมันคือแกหอยมันค่าอะไรซั่น โอ้ยเพิ่นเสียงดีเสียงดังเนาะ และสามัคคีกันพี่น้อง สร้างไว้เท่าเล็กเท่าน้อยทำเพื่อแห้งมีเนาะ เปลี่ยนกันแต่ละหน่วยแต่ละหน่วยมาเฮ็ดเท่าเล็กเท่าน้อยเนาะแต่ละวัน แบ่งกันพี่น้อง
เอาบ่
ดูดด้วยขวดว่ามีแห้ง นั่นจะถ่วงน้ำลายลง
เอาเอาจนหมดละกว้างจนหมดละไปซื้อมาตู้เป็นบอก
ไอ้กูกินน้ำแข็งกูบอกดูนี่จะออก
อืม อืมซื้อหมดจะบอก
โอ้ยน้ำยังก็หากินกว่ามันมีน้ำนวลนี่นะฮะ
บ่บ่บ่เอา ซื้อมาเอาขวดเอาจอกมาเห็นเอาไปกันหน่อยกว่า
แต่ร้านอันเนี้ยโค้ยก็ยังกินอยู่เลย
วะ ของตอนนี้ก็ไม่ได้ออกเงินกับมันเด้
บ่ได้ออกเงินกันบ่
ได้ยิน ได้ยินแล้วแกตอนนี้ก็ไม่ได้ออกเงิน
เพราะว่ากาแฟใส่อันน้ำแข็งหลอด เมากาแฟจะอยากตาย
ไม่
เขาเห็นเขาเลยบ่
ถือกาแฟแล้วพาว่าน้ำแข็งบ่ทันได้มาส่งว่ะห้อย
พอเพื่อนใช้ตัวนี้พอเต็ม
ได้เนาะ
เพื่อนใช้
ใจไว้เงินนั้นสิไว้
ไปใช้
เงินอีสิไว้ลูกสมุน
ผัวบันรถบ้านอันนั้นสิ
ไปของปทุมวัน
สีไหว
ไม่ได้ลูกเลย
กระตุกเอาไว้อยู่พุ่นเด้อเดี๋ยวมาพระ
อ่ะมันเต็มแล้วพี่น้องเลย เดี๋ยวพ่อก็เป็นว่า
โอ้ไปสิมาหายน้ำ
ขับรถไถไปก็มันยากเนาะ
พอมาแล้วเนาะ
จะได้ ปิดการไลฟ์สดเพียงเท่านี้ขอขอบใจที่สละเวลามีค่าเข้ามาติดตามรับชมเด้อพี่น้องเลย